อยู่ โอ้ยผูกเรียบร้อยแล้วดูอายุด้วยดูอายุด้วย
ได้รู้สึกจะขี้เหนียวไปหน่อยนะเนี่ย ไม่น่าละเสร็จพิธีแล้ว
เนี่ยกำลังจะซึ้งอยู่เนี่ย ดีแล้วก็ติดขวดไปแล้ว
น่าเสียวชาวบ้าน
ไม่เมื่อกี้มากับชูบอกให้ชูซื้อกระทิงแดงก็ซื้อผงมาดีกว่า
ซื้อหงจะซื้อหงให้จะได้บิน
พี่เดือนแก
ไปเที่ยวเชียงใหม่มากี่วันล่ะ
ชอบ มาจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ห้า
โอ้หลายวันเลย
โชคดี
หนาวเลยใช่ไหม
อ๋อไม่หนาว
วันนี้มีแต่
ทำไมอ่ะเราไปช่วงหนาวไม่ใช่เหรอ
มันไม่กล้าหนาวอ่ะ
หัวเราะกันอีกแล้วเบื่อจริง
ไม่กล้าหนาวไม่หนาวพี่อากาศกำลังดีเลย
เปล่าแสบพี่สมดูอีกแล้ว
ได้ตักบาตร
ไม่ได้
โอ้ดีนะเออ
เที่ยงคืน
วัดก็สวยๆนะที่ไป
ไม่ตาย
วัด
คนคนตัดมันเตี้ยมันเลยสั้น
ต้องแต่
เราจะไปได้ขนาดนั้น
เอาเอาหนังสือมาทา
มันไปแล้วมันไม่ได้ขึ้นนะ
นิงเห็นรูปนะ
มันไปแล้วมันไม่ได้ขึ้นนะมันบอกว่าโอ้โหตัวเองโชคดีมากเลยนะแล้วก็ทำทางดีแล้วเวลาไปถามนะมันเอารถมันเอารถเตรียมรถขึ้นเขาแล้วเผอิญเผอิญนะมันไปถามทางเอเอไอไอที่ที่ลงแบบมันก็ทำไม่เป็นนะมันบอกว่าเขาไปถามแต่พอดีไปถามคนนี้คนนี้บอกไปถามบ้านนั้นแล้วบ้านนั้นนะปกติเขาไม่ออกมาเลยวันนี้เขาออกมาก็เป็นกำนันเขาเอารถ
เป็น พี่ตาเป็นทางการหน่อยก็จะผูกกันแล้ว
เรื่องเรื่องนี้ต้องคุยกันยาว
ใช่
จะคุยกันยาวเดี๋ยวมาผูกเสร็จก่อน
โอ้สุดยอดเลยเตรียมคอยมือเลย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค
เฮ้ยรุ่นเท่าเลยเหรอเฮ้ยรุ่นเท่าเลยเหรอ
สวดเลยไหมสวดเลยไหม
สวดเลยไหม
ให้มีแต่สิ่งดีๆ
อีมัสมิงใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
จักรวาลตั้งแต่ติดเลยไหม
สมิงมงคลจักรวาล
ตั้งแต่ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวน้ำตา
ราชเสมานาเขเต
สมันตา
ตาสจาสัจจานิ
พุทธชาลปริเขเต
รักขันตุสุรักขันตุ
สา
ธุสาธุ
อันนี้แม่ชีมาเอง
ไม่ใช่ไหมสวัสดีครับ
วัตกรรมวัตกรรม
ชีวัตกรรม
แม่ชีวัตกรรมต่อไปตั้งให้เปลี่ยนคนสวดแล้วพี่ต่อไปก็ให้น้อยเป็นคนนำ
เปลี่ยนป้า
ช้อนนั่ง
ป้าป้าอะไรนะ
พี่พาพี่พา
พี่ปอนมัน
พี่พา
เขาจะไปนั่งที่ช้อนนั่งเขาจะถ่ายรูป
พี่พา
เขาจะถ่ายรูป
เขาโดด
เขาจะถ่ายรูป
หุ่นเลยนะวิ่งมาอย่างเดียวเลยไม่ได้เป็นสวด
พี่พาเรานั่นเนาะ